พลเอกประวิตรรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามที่จังหวัดตากนะคะโดยลั่นค่ะจะทำงานเพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นขณะที่เรื่องของการเมืองนะคะได้ประกาศว่าจะไม่ส่งผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐทับพื้นที่ของพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสด้านของนายวิษณุนะคะก็ปฏิเสธที่จะตอบค่ะว่าเป็นการครอบงำหรือชี้นำพรรคหรือไม่ค่ะ
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ต่อเนื่องที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อมอบสิทธิที่ดินทำกินภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวนห้าป่าประกอบด้วยป่าช่องแคบและป่าแม่โกนเกณฑ์ป่าแม่ระเมาป่าแม่สอดป่าท่าสองยางและป่าแม่ละกาพร้อมทั้งมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดตากให้กับประชาชนในพื้นที่ป่าช่องแคบและป่าแม่โกนเกณฑ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เล่มพร้อมเดินทางไปตรวจเยี่ยมความมั่นคงชายแดนไทยเมียนมารวมถึงการบริหารจัดการน้ำโดยเมื่อพลเอกประวิตรเดินทางมาถึงได้มีนักเรียนจากโรงเรียนสัพพวิทยารวมไปถึงเด็กๆในพื้นที่มารอต้อนรับพร้อมชูป้ายให้กำลังใจเหล่ารักปู่ป้อมรวมไปถึงมีชาวบ้านมารอต้อนรับประมาณหนึ่งร้อยคนพร้อมกับร้องเพลงสัญญาใจธนาคารที่ดินพร้อมกับชูป้ายเรารักลุงป้อมและมอบดอกไม้ให้เป็นกำลังใจอีกด้วยโดยพลเอกประวิตรได้ร่วมปรบมือเข้าจังหวะกับเพลงพร้อมกล่าวทักทายเด็กๆว่าว่าอย่างไรลูกพร้อมกับขอบคุณเด็กๆที่มารอต้อนรับด้วยสำหรับการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์นั้นพลเอกประวิตรกล่าวว่าได้ดำเนินการต่อเนื่องในหลายพื้นที่แล้วโดยเฉพาะในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทำงานให้กับประชาชนมาโดยตลอด แปด ปีมุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตามในระหว่างการลงพื้นที่จังหวัดตากในวันนี้พลเอกประวิตรได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือโดยย้ำว่าน้ำไม่ท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพียงแค่ฝนตกชุกน้ำเหนือไหลไปลงพื้นที่ภาคกลางและน้ำไม่ท่วมหนักโดยได้กำชับกรุงเทพมหานครและแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาในเรื่องน้ำว่าให้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่นอกจากนี้ยังได้ตอบในประเด็นการเมืองในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในการวางตัวผู้สมัครพื้นที่จังหวัดตากหลังจากสสเดิมของพรรคพลังประชารัฐย้ายไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย
ของสสจังหวัดตากเดิมที่ของพลังประชารัฐเนี่ยเขาย้ายไปพรรคเศรษฐกิจใหม่แล้ว ตรงนี้ในส่วนการวางตัวผู้สมัครเนี่ยยังไงคะที่นี่อะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรก็อยู่ไปก็อันไหนที่เศรษฐกิจไทยลงเราก็ไม่ลง
ค่ะ
นะไม่เป็นไรหรอกครับ
แล้ว
แนว
ก็ไป
การหาตัวหาตัวคนก็คือเรา
โน้มความเป็นไปได้ในการ
อะไรนะฮะ
ก็คือแปลว่าในส่วนของภาคเหนือนี่ตรงไหนที่เศรษฐกิจไทยลงพลังประชารัฐไม่ส่ง
ลงก็ไม่ลงเราก็ไม่ลง
อืม
เราก็เราจะลงพื้นที่ที่เศรษฐกิจไทยไม่ลง
ค่ะ
นะครับ
มันมีแนวมีแนวโน้มที่จะรวมเป็นพลังประชารัฐเหมือนเดิมไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่ครับต้องแล้วแต่แต่ครับ
แต่ถ้าเขาจะขอย้ายมาก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
ก็เดี๋ยวให้ถึงวันนั้นก่อนผมจะตอบคุณนะ
ค่ะแล้ว
โอเคครับ
ท่านรองคะ
ท่านคะ
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายปฏิเสธตอบถึงกรณีดังกล่าวจะถือเป็นการครอบงำหรือชี้นำพรรคหรือไม่เพราะไม่ทราบว่าพลเอกประวิตรพูดอะไรซึ่งจะฟังจากสื่อไม่ได้เพราะจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่